สวัสดีครับ พบกับผม Papa Maibu อีกครั้งกับเกม Titan Quest ครับผม เอาแหละ วันนี้ ตอนนี้ใช้ มันเป็นคาถาอียิปต์นะในมืออะ ยอดมาเป็นรูปอย่างนี้ ใช้ต่อสู้ได้ อันนี้จะแรงกว่าคาถานกหน่อย ส่วนไอ้คาถาเข้าชุดอันนั้นคือ มันเข้าชุดแหละ แต่ว่ามัน มันก็ใช้เสกไอ้มนุษย์พืชได้แหละ แต่ว่าผมกลับรู้สึกว่า เฮ้ย ใช้อันนี้ดีกว่า เพราะชุดมันลดเร็วกว่าไงฮะ เพราะเดี๋ยวไอ้ชุดเนี้ยผมก็จะเปลี่ยนนะ โอ้ย ตาย มันแย่ตรงที่คราวที่แล้วเนี่ย ผมตายแล้วผมมาเริ่มไกลเห็นไหมอืม โอ้ย โดนอีกแล้ว อยากจะเตือนอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ยุคนี้เดี๋ยวนี้ ผมมองว่าเกมแท้มันก็เริ่ม มันก็ถูกแล้วนะ เพราะนั้นก็ใช้ใช้กันเลยครับ แล้วอีกข้อหนึ่งคือ มันไม่ได้หาซื้อยากนะ เดี๋ยวนี้เน็ตมันก็ เน็ตมันก็ไม่ เน็ต เน็ตแรงๆมันก็มีอ่ะ เพราะฉะนั้น ซื้อ ซื้อเกมแท้กันเลยครับ ซื้อกันเยอะๆ คุณไม่อยากเห็นจริงๆเหรอ เกมภาคไทยจริงๆอ่ะ แบบไม่ต้อง ไม่ใช่มอดอ่ะ เหมือน ผมก็ตื่นเต้นที่รู้ว่า เขาทำเกมมีเกมซับไทยไทยนะ แต่ภาคไทยของ Resident Evil ตัว ตัวผมเองไม่ใช่แฟนคลับเกมนี้นะ แล้วคงไม่ได้ซื้อมาเล่น แต่ว่าผมขอชื่นชมคนทำทีมทำภาคไทยมากเลย ที่ป๋าเปไปให้ไปเป็นให้หมื่นหนึ่งอ่ะ เพราะว่าไม่ควรทำฟรี โดยส่วนตัวบอกแล้วยังไม่ได้เล่น ก็เลยยัง ก็เลยยัง ก็ไม่ ไม่ใช่แฟนเกมนี้ และคิดว่าเล่นก็ไม่รอด ก็คงจะข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องลงถ้ำแล้ว นี้ดูซิว่าจะอัพเวลได้ถึง สามสิบสอง ไหม โอเค เกาะเสือดำ ไม่รู้เกมนี้พี่ต้าจะว่าไงนะ เสียดายพี่เอกแกเล่นไม่จบอะ แกเล่นแป๊บเดียวอะ ถามว่า Elden Ring ผมอยากเล่นไหม ตอบยังไม่อายครับ อยากครับ อย่างที่บอกครับ คอมผมตอนนี้คือมันไม่น่าจะไหว แล้วก็ไว้ผมเปลี่ยนคอม ผมทำไอ้นั่นให้ได้ก่อน แล้วรอเกมมันอยู่ในราคาที่ผมซื้อไหว ลดราคาก่อน ผมสอยมาเล่นแน่ๆฮะ แต่อาจต้องดูผมตายอย่างน้อยร้อยครั้งนะ <laughs> เกมไหนที่เขาทำซับไทยแล้วอ่ะ ผมยังอยากย้อนกลับไปเล่นเลย อย่างลาจิ อย่างอะไรเงี้ย แต่ก็คิดดูแล้วว่าไม่ดีกว่า เพราะมันคงไม่มีอะไรใหม่ๆหรอก อย่างที่บอกครับ ถ้าตัวเท่ากันเนี่ย ถ้าตัวเท่ากันจริงๆนะ ไอ้มังกรตรงเนี้ย จะเป็นอาหารตั๊กแตนเลย คือถ้าตัวเท่ากันหมดนี่คือตั๊กแตนมันกินชะ ถ้าตัวเท่ากันหมดเนี่ยตั๊กแตนแมลงจะแข็งแกร่งที่สุดนะ ใครเคยดูบากิจำได้ไหมโอเค ที่บากิเขาจินตนาการสู้กับตั๊กแตนน่ะ นั่นแหละ อ่า เพียงแต่มันแค่จินตนาการไงไม่ตาย
Fine arms, firm armor, fit for the Emperor's guard. See what suits you. Journey far.
โอเค ตอนนี้เรามีลูกแก้ว ลูกแก้วที่ผมฟาร์มไว้ เกมนี้ที่บอกครับ ก็อาจจะสัมมาเล่นเกมอื่นสักเกมสองเกมแล้วค่อยกลับมาเล่นก็ได้ เพราะว่า อ๋อ นี่ลงถ้ำนี้เคยลงมาแล้วนี่ มันก็ไม่ลงอีกครับ บอกว่า อ้าว ทำไมไม่ลงดัน ฟาร์มเวล ฟาร์มเยอะแล้วครับ โอเค ต่อเลย ผมพยายามเบาพัดลมนะ เพราะหลายคลิปมีเสียงพัดลมจนผมเชื่อว่าหลายคนท่านรำคาญอ่ะ <laughs> ต้องบอกเกมที่บอกเขาว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ห้องแอร์แล้ว ผมอยากรู้บริษัททำเกมเถ้าแก่น้อยครับ ว่าตกลงจะไม่เลอะเจ๊งไปหรือยัง หรือว่าไง เพจก็เงียบ มันเกมเจาะกลุ่มเด็กอะเนาะ อุ้ยเสือเสือเสือ อังกอร์เลยเหรอ รู้สึกตำนานจีนมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเสือสมิงด้วยนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า ของไทยเราคล้ายๆตรงนี้ไหม เพราะว่าของจีนนี่คือ เสือสมิงเขาก็แปลงเป็นคนได้เหมือนเหมือนของเรานั่นแหละ แต่ว่า ของจีนคือตอนมันเป็นคนมันไม่มีส้นเท้า แล้วตอนเป็นเสือมันจะมีห้านิ้ว จริงๆแมวมันมีส้นเท้านะ เท้ามันยะ เท้ามันยาวนะ
A Taoist mage of great
ครับ โอ้โห หมู่บ้านนี้ยาวเหยียดฮะ อีกเกมหนึ่งที่ผมมีแผนอยากกลับมาเล่นให้หายแค้นเพราะเล่น Elden Ring ไม่ได้คือ Dragon Dogma ครับ
Oh, very good. Come, stranger. We have some good things for you today.
เกมยากสุดตรงไหน สนุกตรงมันยากนี่แหละเอาสิ
Goodbye.
ตีมือ วันนี้ วันนี้ผมเห็นข่าวอะไรที่ว่าไป ผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่องว่า ว่าเขาทำถูกอะไรนะ ที่เขาเอามีดไปสับ เอามีดเชฟไปสับอะ พอเชฟซูชิไปสับเล่นจนมันบิ่นน่ะ ผมก็เลยไปถามเพื่อนที่เขาอยู่ในวงการเป็นเชฟเหมือนกันน่ะ มันตอบมาคำเดียวครับ ตีมือหัก คือการเคารพเครื่องมือหากินเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นการเคารพต่ออาชีพนะ เหมือนผมจริงๆอ่ะ เชื่อไหมลูกผมยังผมยังไม่ค่อยอยากให้ให้มายุให้มาจับคอมผมเลย เอาเรื่องจริงนะครับ แล้วบอกเฮ้ยหวงอะไรตั้งนะ คือแบบมันเป็นเราทั้งเขียนหนังสือทั้งแคสเกมอะเนาะ กล่าวว่าเขารู้ความกว่านี้จะสอนหมดแหละ สอนวิธีอัดจอ สอนวิธีอะไรอย่างนี้ อ่ะละลุยต่อ เข้า เข้าหมู่บ้านเสือฮะ จริงๆผมว่ามันตลกนะ เสืออยู่เป็นฝูงเนี่ย คือเสือมันอยู่เป็นครอบครัวช่วงสั้นๆนะ แต่เสือตัวผู้นี่ไม่อยู่กับตัวเมียนะ อยู่ตัวเดียว คือพ้นฤดูผสมพันธุ์ก็แยกกันแล้วอ่ะ มันไม่ใช่สัตว์ฝูงนะเสือ ถ้าว่าตรงๆ ถ้านี่เป็นสิงโตอ่ะมันมันจะไม่แปลก แต่นี่มันเป็นเสือไง เรื่องเสือหมิงผมเคยอ่านนิทานเรื่องหนึ่งคือ มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเขาตั้งกรงดักสัตว์เอาไว้ หวังว่าจะดักเสือตัวใหญ่ๆ แต่พอเขามาถึง เขากลับเจอผู้ชายนั่งอยู่ในนั้น แล้วผู้ชายคนนั้นบอกว่าให้ปล่อยเขาไปเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าเขาเป็นผู้ช่วยนายอำเภอ ด้วยความที่ ด้วยความที่เข้าใจผิดว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นที่หลบภัย เป็นกระท่อม เพราะว่ามืด ก็เลยมาอยู่ในกรง ตอนแรกก็ชาวบ้านก็แบบไม่ไม่เชื่อ สุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็ควัก ก็ควักหนังสือประทับตามาให้ดู ชาวบ้านก็เลยปล่อย พอปล่อยผู้ชาย ชาวบ้านสังเกตว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันแปลกๆ มันเดินแปลกๆ ก็เลยตามไปดู ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นกลายเป็นเสือต่อหน้าต่อตาทุกคน แล้วก็วิ่งขึ้นป่าเข้าป่าไปเลย นี่คือนิทานเกี่ยวกับเสือสมิงจีน สำหรับปัจจัยในการเป็น อันนี้ผมว่าน่าจะคล้ายกันมั้ง มันกินคนนะครับ กินคนเข้าไปมากๆเข้าอ่ะ วิญญาณพยาบาทก็มาสิงร่างมัน แต่จีนก็จะมีตำนานว่าเสือมันจะนั่น มันจะสามารถควบคุมวิญญาณคนตายได้นะ ให้มันทำตามสั่ง อืม ทำตรงนี้ไว้ก่อน ผมเคยไปอ่านเจอคนเขาโพสต์ตั้งกระทู้ใน น่าเป็น Twitter มั้ง แต่ว่าเขาแคปมาลงเฟซว่า ถ้ามันมีเรื่องอย่างในละครแบบว่ามาจ้างให้เลิกกับลูกชายนะ เขาจะรีดเงินแบบสุดๆเลย แต่คุณลืมนึกไปนะ ถ้าเขาจ้างคุณเลิกกับลูกชายเขาได้แปลว่าเขาไม่ได้รวยธรรมดา เขามีอิทธิพลพอสมควรด้วย เพราะฉะนั้นเขาเสนอเท่าไหร่ อย่าเรียกมากเกิน ถ้าเรียกมากเกิน อาจจะไปนอนก้นทะเลแทน <laughs> คุณพ่อบ้านหลายคนผมรู้ว่านอกผู้ชายหลายคุณผู้ชายหลายคนนะครับ นอกจากเล่นเกมแล้วก็จะมีกันเลยคือ ซื้อ figure สะสมใช่ไหมครับ เคยมีคนไปถามน้าต่อยอะครับว่ามีวิธีการซื้อ figure ยังไงไม่ให้เมียไม่ไม่ให้เมียว่า น้าต่อยบอกว่าน้าก็ไม่รอดจ้ะ ตำนานยังไม่รอดเลย อืม อันนี้เกราะยังใส่ไม่ได้ อันนี้หมวกก็ใส่ไม่ได้ ยังว่าเลยครับ เป็นคน เป็นนักรบ เป็นนักรบจีนเลยนะไอ้ตัวเนี้ย แต่ใส่ชุดจีนไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้เพิ่มค่าความแข็งแรงไว้ด้วยไงฮะ มันจะได้นั่น มันก็เลยเป็นแบบอย่างเงี้ย เออ เรียบร้อย อืม เอ๊ะ มันคาถาของอียิปต์หรือของนอร์สเนี่ย เดี๋ยวนะ ชื่อมันเป็นนอร์สนี่หว่า อ๋อ นี่น่าจะเป็นคาถาที่เอามาจากนอร์สแหละ ก็ดีนะที่เห็นใส่ชุดนอร์สตั้งแต่ตอนแรกๆเลย คือบางชุดอ่ะ มันสวยนะ แต่ว่าเราเก็บมาได้ตอนที่ ตอนที่เรา ตอนที่เราไม่ได้ใช้มันอ่ะ อุ้ยอุ้ยมังกรลุม นี่นี่นี่มังกรหมู่ละ เป็นมังกรจะลุมดิเฮ้ย ใกล้จะเปลี่ยนหมวกแล้วครับตอนนี้ อ้าว เจอหลุมตรงนี้ เดี๋ยวบอกนี้ก็สบายแล้วครับงานนี้ เชี่ยแหละ ตัวอะไรรออยู่เราอยู่ โอ้พระเจ้า มาเลย อย่าให้มันเข้า อย่าให้มันเข้าใกล้ตัวได้จะดีที่สุด วาย อีกเรื่องที่ผมว่าเป็นเรื่องที่ด้วยวัยอะเนาะ อย่างที่บอกผมไปขายของอยู่หน้าโรงเรียนเนาะ บางทีผมเห็นผู้ปกครองเด็กนะฮะ บางคนเป็นแม่เนาะ แต่หน้าเด็กเด็ก แล้วก็เอ๊ะ ทำไม กำลังคิดว่า เอ๊ะ เขาก็ แต่เขาก็ พอมาถามดู เขาไม่ใช่พ่อแม่วัยใสนะครับ ผมว่าแก่เองเฮ้ย แต่คือเฮ้ย ทำไม ทำไมเหมือนอายุไม่เท่าไหร่มีลูกแล้วล่ะ แต่กลายเป็นเขาก็อายุ บางคนยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วอ่ะ คือผมมาแก่เอง ก็เลยเห็นว่าเขาเด็ก <laughs> ว่าไปทั่ว เอาละ ไม่แก่ไงไว้เกมนี้ตั้งกี่ปีแล้วอายุ โอ้ย โห มันแข็งแกร่งมากฮะ งานนี้โอ้โห ไปเลย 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 เออ ตายสักที Why? อืม อือหือ อันนี้เก็บสวยดี เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้เผื่อเล่นตัวหน้า ตัวหน้ากะว่าจะให้ตัวตัวละครใช้ขวานนะ บอกแค่นี้ก็แล้วกัน แต่ผสมอาชีพวิญญาณอะแต่ตัวแต่ตัวละครจะใช้ขวาน โดนเมียไล่ออกจากบ้านแวบโอเคครับ เดี๋ยวจบการแคสนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบหนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นใจผมด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ